ทุเรียนเวลาลงมาแล้วเกิดมีปัญหาเรื่องผลช้ำหนามช้ำและข้างในเวลาสุกเป็นเชื้อราแล้วก็ขั้วหักเลยเกิดแนวคิดว่าทำยังไงให้มันไม่เกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมาก็ให้คนตัดเนี่ยใช้วิธีการหย่อนลูกลงมาก็ได้ผลปรากฏว่าทุเรียนเรียกว่าทั้งสวนไม่มีปัญหาเลยเรื่องนั้น คือการตัดทุเรียนทุกต้นเวลาสุกของสวนคุณตาตัดไม่พร้อมกันคือลูกไหนสุกตัดลูกนั้นลูกไหนไม่สุกเว้นไว้ก่อนแล้วก็ตามมาตัดรอบหลังทีนี้พอตัดรอบสุดท้ายนั้นหมายความว่าเราจะเหลือไว้หนึ่งลูกให้ติดอยู่ที่ต้นเป็นเพราะว่าโบราณก็บอกว่าทุเรียนทุกต้นให้เหลือลูกไว้หนึ่งลูกเพื่อให้เขาดูแลต้นแล้วก็ลูกนี้สุกเมื่อไหร่นั่นคือเราต้องให้ปุ๋ยเขาคือต้องดูแลเขาให้มีความสมบูรณ์อยู่ตลอดอันนี้เป็นเทคนิคของคนโบราณคนเก่าคนแก่ ทำไมสวนทุเรียนสวนของคุณตาไม่มีหนอนเจาะคุณตาใช้สมุนไพรในการกำจัดพ่นดอกพ่นใบพ่นอะไรทั้งต้นเลยหนอนจะเมายามันตายไปเอง ทุกลูกจะไม่มีรูหนอนเจาะ เพราะความสมบูรณ์ของปุ๋ยธรรมชาติ ลูกดูหนามดูร่องพูดูลายน้ำมันจะสมบูรณ์